สวัสดีนะคะ พี่น้องยินดีต้อนรับสู่ช่องยายไทยไทยนะคะ ทีนี้ก็ ทำกับข้าวนะคะ พอดีวันนี้ไปทำงานเนาะเพื่อนที่ทำงานนะคะ พี่พี่ ที่ทำงานนะคะ เขาก็ ใจดีเนาะ เขาก็ใจดีนะคะเขาก็เก็บผักจากสวนเขานะคะ มาให้ยายนะคะ คือซูกินี่นะคะ ทีนี้ยายก็กำลังต้มนะคะ พี่น้องทีนี้ก็ได้ที่เรียบร้อยแล้ว ยายก็จะพร้อมเลยค่ะ ซูกินี่พี่น้องสวนเขานะคะยายก็ต้มเนาะ ทีนี้มานั่งนึกว่าเราจะทำอะไรกินนะคะ พอดีว่า ยายก็ต้มซะเลยพี่น้องจ๋า ต้มจิ้มน้ำพริกปลาร้าเนาะเพราะว่า ปลาร้ายายมีนะคะเพราะฉะนั้นเดี๋ยว ก็มาดูกันนะคะว่ายายทำ นี่นะคะพี่น้องก็จะมีแตงกวา มีไข่ต้มสองหน่วยนะคะแล้วก็ซูกินี่พี่น้อง ซูกินี่นี่กินอร่อยนะพี่น้องนะ กินอร่อยมากเลย นะคะต้มอย่างนี้เลยพี่น้องยายต้องเละๆนะคะ นะคะต้มเลยค่ะต้มเสร็จแล้วเดี๋ยวเราก็มีปลานะคะ มีปลาอีกตัวหนึ่งแล้วน้ำพริกกะปิเอ้ยน้ำพริกกะปิว่ะ น้ำพริกปลาร้ายายนะคะ นี่ก็คืออาหารที่ยายกินนะคะหลังจากเลิกงาน ยายก็จะกินแบบนี้นะคะพี่น้อง เพราะว่าเวลาที่ตอนเช้าๆเราไม่มีเวลากินพี่น้องเลย เดี๋ยวเอาปลาก่อน มีปลา ยายก็จะมีปลานะคะ ปลาอีกหนึ่งตัวตรงนี้ นี่คืออาหารเย็นของยายไทยๆนะคะพี่น้องนะคะโอ้ยยายไทยๆว่าถาดมันซีน้อยไปบ่พี่น้องจ๋า เนาะ นี่มีปลานะคะปลาสุกินี่ต้มแตงกวาไข่สองหน่วยน้ำพริกปลาร้า ทีนี้เห็นไหมคะเสร็จแล้ว น้ำพริกปลาร้าเราอยู่ไหนน้ำพริกปลาร้าอันนี้ของเก่า น้ำพริกยายไทยไทยใครขโมยกระปุกไปเนาะบะนี่ อ๋ออยู่ตรงนี้เองนะคะ นี่น้ำพริกปลาร้ายายไทยไทยทำไว้แล้วเนาะพี่น้องเนาะเห็นไหมคะ จะกินเราก็ออกมาไทยนิดๆหน่อยๆนะคะกินพอมื้อ ยายก็จะได้แบบนี้นะคะพี่น้องเราก็เพียงแต่ต้มผักนะคะทอดปลา วันนี้คงไม่เก็บยอดมะระนะคะเพราะว่า ออกไม่ทัน แล้วก็กินของที่เพื่อนให้มาก่อนจากที่ทำงานนะคะ แล้วก็ พอดีคุณป้าคุณป้าข้างๆบ้านท่านก็ให้มาอีกก็รวมผสมผสานประสานกันก็ได้ประมาณนี้นะคะพี่น้อง ยายก็จะได้น้ำพริกปลาร้าที่ แสนอร่อยนะคะ เดี๋ยวเดี๋ยวค่อยติดตามกันว่า เราจะกินกันนะคะพี่น้อง ส่วนนี้ กินเมื่อปลากินแล้วไม่ทิ้งนะคะเหลือเราก็เก็บมาทอดต่อพี่น้อง จะได้อีกระดับหนึ่งนะคะ ก็คือเมนู สำหรับวันนี้ค่ะพี่น้องจ๋าเห็นไหมคะ ยายไทยๆก็จะได้เมนูสำหรับมื้อนี้นะคะ เดี๋ยวค่ะเดี๋ยวติดตามไปกินข้าวกับยายไทยๆนะคะโอเคนะคะพี่น้องนี่คือสุกี้นี่ปลาทอด แตงกวาไข่สองหน่วยนะคะแล้วก็น้ำพริกปลาร้านะคะ นะคะมาเด้อมาเด้อเดี๋ยวติดตามค่ะ โอเคนะคะสั่นก็ได้ใบมากินให้ยายด้วยเด้อขอบพระคุณค่ะ เดี๋ยวเราไปกินค่ะพี่น้อง เราพร้อมแล้วยายพร้อมแล้วที่จะเสิร์ฟบนโต๊ะอาหารนะคะตามมาค่ะ อยู่ในแมงเนอะพี่น้องจ๋าสวัสดีจ้าเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะคะพี่น้อง